ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BrightSteps Podcast รายการที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่ใหญ่มาก ไม่ใช่แค่ขนาดนะ แต่เนื้อหาคือใหญ่กว่า นั่นก็คือ The Earth Transformed หรือโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดย Peter Frankopan ค่ะ
แค่ชื่อก็บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะมาสรุปในพอดแคสต์นี้ แต่เราจะพยายามพาคุณไปทำความเข้าใจภาพใหญ่ของโลกใบนี้ ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทั้งจากธรรมชาติ และจากมนุษย์อย่างเราๆนี้แหละครับ
คือถ้าปกติเราจะคุยกันเรื่องจิตวิทยา พัฒนาตัวเองหรือการเงินใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะพาคุณไปมองโลกจากมุมที่กว้างขึ้นมากๆ ย้อนไปตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลย เตรียมสมองและใจให้พร้อม แล้วมาฟังกันว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้น่าตกใจขนาดไหน
โดยปกติแล้วเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์ เรามักจะเน้นเรื่องมนุษย์ใช่ไหมครับ กษัตริย์คนไหนรบชนะใคร สร้างอาณาจักรยังไง ปฏิวัติอุตสาหกรรมเปลี่ยนโลกยังไง แต่ Peter Frankopan เสนออีกมุมที่สำคัญกว่า คือสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมต่างหากที่เป็นผู้เล่นหลักในการกำหนดทิศทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาโดยตลอด
คือถ้าปกติเราจะคิดว่ามนุษย์เป็นใหญ่ควบคุมทุกอย่างได้ แต่จริง ๆ แล้วอะธรรมชาติและภูมิอากาศต่างหากที่เป็นบอสใหญ่ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะ อย่างเช่น การปะทุของภูเขาไฟ ภาวะแห้งแล้งยาวนานหรือยุคน้ำแข็งเนี่ยมันสามารถล่มสลายอารยธรรมใหญ่ ๆ ได้เลย คือคนเราต่อให้เก่งแค่ไหน เจอภัยธรรมชาติเข้าไปอะบางทีก็ตัวใครตัวมันน่ะ
ใช่ครับ เหมือนเราเจออากาศร้อนจัดๆ ก็ยังบ่นกันอุบเลย นี่ถ้าเจออากาศเปลี่ยนแบบสุดขั้วหรือภัยพิบัติใหญ่ๆ สมัยก่อน มนุษย์ก็ต้องปรับตัวแบบสุดๆ หรือไม่ก็สูญพันธุ์ไปเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องคนกับคนมากๆเลย
การที่มนุษย์เราเริ่มรู้จักการเกษตรเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกเลยนะ เพราะจากที่เคยเป็นนักล่าสัตว์เก็บของป่าที่เร่ร่อนไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มมาปักหลักทำไร่ไถนา ซึ่งการทำเกษตรนี่แหละที่ทำให้เราเริ่มปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์โลกอย่างจริงจัง
จากการตัดป่าเพื่อทำไร่ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ไปจนถึงการสร้างเมืองและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆครับ แม้จะยังไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม แต่การกระทำของมนุษย์ในยุคแรกๆ ก็เริ่มทิ้งร่องรอยไว้บนโลกแล้วนะครับ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปดูว่าทุกการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน ล้วนส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต สังคม และการเมืองของมนุษย์ มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่แยกขาดจากกันไม่ได้ ระหว่างภูมิอากาศ มนุษย์ และระบบนิเวศ
พอเข้าสู่ยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ 18-19 เนี่ยครับ การเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์สร้างขึ้น มันก็เร่งความเร็วขึ้นแบบทวีคูณ การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล อย่างถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ มันปลดปล่อยพลังงานมหาศาล แต่ก็มาพร้อมกับผลกระทบที่เราเริ่มเห็นกันชัดเจนในปัจจุบัน
ใช่ค่ะปัญหาภาวะโลกร้อนที่เรารู้จักกันดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่มนุษย์เนี่ยใช้ทรัพยากรโลกอย่างหนักหน่วงมาหลายร้อยปี โดยที่ไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทุกการกระทำของเรามันเชื่อมโยงและส่งผลกระทบกลับมาหาเรายังไงบ้าง
Peter Frankopan ชี้ให้เห็นว่า เราจำเป็นต้องมองวิกฤตสภาพภูมิอากาศปัจจุบันในบริบทของประวัติศาสตร์ระยะยาว ของปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่โทษปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง หรือมองว่าเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้นะครับ
การเข้าใจอดีตจะช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบันได้ดีขึ้น และหาทางออกสำหรับอนาคตได้แม่นยำขึ้น คือมันไม่ได้แค่บอกว่าโลกจะร้อนขึ้นอีกกี่องศา แต่มันชวนให้เราคิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนวิธีคิด และวิธีใช้ชีวิตของเราอย่างไร เพื่อให้โลกใบนี้ยังคงน่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ มันต้องอาศัยภาวะผู้นำนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้นำที่มีตำแหน่งเท่านั้น แต่เป็นผู้นำที่ไม่มีตำแหน่งอย่างที่เราเคยคุยกันไปในตอน The Leader Who Had No Title ผู้นำที่กล้าคิดใหญ่ กล้าเผชิญหน้ากับความจริง และกล้าลงมือทำแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากและดูเหมือนเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าจริง ๆ แล้วทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงได้ แค่เราเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันของเราเองนี่แหละค่ะ อย่างเช่นการเลือกใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า การลดขยะ หรือการสนับสนุนแนวคิดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่น่ากลัวหรือชวนให้หมดหวังนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นว่าโลกของเราถูกเปลี่ยนแปลงมาตลอดเวลา และมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น
ใช่ค่ะ และมันยังเป็นบทเรียนสำคัญว่าเราจะต้องเข้าใจความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างเรากับโลกใบนี้ให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำลายสิ่งที่เราพึ่งพาอยู่โดยไม่รู้ตัวด้วย
หนังสือ The Earth Transformed ทำให้เราเห็นว่าอนาคตของโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา หรือแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจร่วมกันของมนุษย์ทุกคน และความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้จากอดีตครับ
หวังว่าตอนนี้จะทำให้ทุกคนได้คิดอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับโลกใบนี้ และบทบาทของตัวเองในประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้ด้วยนะคะ
เพราะโลกเรามันเปลี่ยนแปลงมาตลอด แต่เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้เสมอครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ